คาริสเป็นนักเรียนนายร้อยหญิง FBI กำลังฝึกในค่าย แต่แล้ววันหนึ่งเธอถูกเรียกโดยแจ็ค หัวหน้าแผนกอาชญาวิทยา เพื่อขอให้เธอสัมภาษณ์นักโทษโรคจิตชื่อฮันนิบาล คาริสเดินทางไปยังโรงพยาบาลจิตเวชที่กักตัวเลกเตอร์ ซึ่งถูกขังอยู่ในห้องพิเศษใต้ดิน เพื่อรักษาความปลอดภัยที่สูงสุด เธอได้รับคำเตือนจากดรซินตัน ว่าเลกเตอร์อันตรายแค่ไหน คาริสได้พบแฮนนิบาลเลกเตอร์ที่อยู่หลังห้องกระจก เขาพูดจาอย่างสุภาพ แต่มีนัยยะที่ลึกซึ้ง ประหนึ่งมองทะลุถึงจิตใจเธอ เขาไม่ยอมช่วยในตอนแรก แต่รู้สึกสนใจหลังจากที่เธอเดินออกจากคุก มีนักโทษรายหนึ่งที่ทำลามกใส่เธอ เลกเตอร์ไม่พอใจอย่างมากและมอบเบาะแสบางอย่างให้กับคาริส เพื่อแลกกับการที่เธอแสดงออกด้วยความเคารพต่อเขา บัฟฟาโลบิลคือฆาตกรต่อเนื่องที่ลักพาตัวหญิงสาวถลกหนังพวกเธอ เขามีรูปแบบการฆ่าที่สยดสยอง FBI ต้องการข้อมูลจากเลกเตอร์ที่เคยเป็นจิตแพทย์ เพื่อเข้าจิตวิทยาของฆาตกร คาริสกลับมาหาเลกเตอร์อีกครั้ง เขาให้ข้อมูลแบบอ้อมค้อม และต้องการแลกเปลี่ยนให้คาริส จึงเริ่มเล่าอดีตชีวิตของเธอให้เขาฟัง ในระหว่างสนทนา เลกเตอร์ถามถึงอดีตของคาริส เธอเล่าว่าตอนเด็กเธอเคยหนีจากบ้านญาติหลังแม่ตาย และจำเสียงลูกแกะร้องที่ถูกฆ่าได้ นั่นเป็นจุดที่เธอฝังใจจนเลือกมาทำงาน FBI บัฟฟาโลบิลลักพาตัวหญิงสาวที่ชื่อแคทเธอรีน ลูกสาวของวุฒิสภาสมาชิก ทำให้คดีร้อนแรงขึ้น ทางการจึงต้องเสนอตัวแลกเปลี่ยนกับเลกเตอร์ เพื่อให้เขาช่วยในเบาะแส หลังจากถูกย้ายไปห้องขังชั่วคราวที่โรงแรม เขาวางแผนหลบหนีอย่างเชี่ยวฉลาด ฆ่าเจ้าหน้าที่และสวมชุดของพวกเขา แกล้งทำเป็นบาดเจ็บ แล้วหลบหนีไปได้อย่างแนบเนียน คาริสตามสืบจนพบข้อมูลจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอยู่และรู้จักกับเหยื่อ และเริ่มเชื่อมโยงไปยังบุคคลที่น่าสงสัย ซึ่งชื่อจริงของเขาคือเจมส์กัม คาริสไปถึงบ้านของบัฟฟาโลบิลโดยบังเอิญขณะเจ้าหน้าที่ FBI กำลังพุ่งเป้าไปที่บ้าน เธอเข้าไปในบ้านและเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ เธอถูกไล่ล่าโดยฆาตกรในห้องใต้ดินที่มืดสนิท โดยที่เขาใช้แว่นมองกลางคืน แต่เธอฟังเสียงหายใจของเขาและยิงเขาตายได้ในที่สุด คาริสกลับมารับเหรียญเกียรติยศในพิธีจบการศึกษา แต่เธอได้รับโทรศัพท์จากเลกเตอร์ที่หลบหนีไปต่างประเทศแล้ว เขาโทรมาอำลา และบอกว่าอย่าห่วงฉัน ฉันแค่จะไปทานมื้อเย็นกับเพื่อนเก่า เลกเตอร์เดินหายไปในฝูงชนที่ต่างประเทศอย่างสงบ โดยทิ้งความเยือกเย็นให้คนดูสะพรึงในความอัจฉริยะของเขา